บ้านน็อกดาวน์มีข้อดีเยอะกว่าที่คิด ใช้เวลาสร้างน้อยมากแค่ สี่ สัปดาห์ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของโครงสร้าง การขนส่ง และการทำงานของผู้รับเหมาก่อสร้าง ภายในบ้านมีการวางระบบไฟฟ้ามาให้พร้อมใช้งานราคาไม่แพงเท่าบ้านทั่วไป เหมาะสำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัด เคลื่อนย้ายและขนส่งได้ไม่ต้องสร้างใหม่ หรือจะใช้วิธีรื้อแล้ว ประกอบใหม่ ใครที่มีพื้นที่จำกัดแล้วสงสัยว่าบ้านน็อกดาวน์ดีไหม ขอตอบว่าดีและเหมาะกับคุณมาก เพราะบ้านประเภทนี้มักออกแบบ ให้มีขนาดเล็ก ไม่ต้องใช้เนื้อที่เยอะการสร้างบ้านแบบน็อกดาวน์ไม่ต้องทำการยื่นแบบขออนุญาตเหมือนการสร้างบ้านทั่วไป กระบวนการสร้างปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม เพราะไม่ก่อให้เกิดฝุ่น หรือขยะเท่ากับการสร้างบ้านประเภทอื่น นั่นเองครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ